มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ 35 ปีนะครับมาบอกว่ารู้สึกผิดหวังจนใจสลายว่าอย่างนั้น
อืม
นะฮะก็เลยขับขี่ซาเล้ง
ค่ะ
พ่วงข้างไปตามถนน ออกจากอยุธยานะครับไปเกิดเหตุที่ชัยนาท นี่นะครับเนื่องจากว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตกลงไปที่ข้างถนน
อืม
เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ว่าเกิดอะไรทำไมยังไงนะครับรู้แต่เพียงว่า พอรู้สึกผิดหวังจนใจสลายแล้วก็ไปสูบกัญชา สูบไปเรื่อยระหว่างทาง รถก็ตกข้างทางโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวว่าอย่างนั้นเอาดูนะครับนี่เป็นภาพที่ตำรวจเมืองชัยนาทพร้อมกับหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเสียหลักตกลงที่ข้างๆถนน นะครับเป็นถนนพหลโยธินขาล่องบริเวณโค้งบ้านดักขนนอยู่ที่ตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่ดัดแปลงเป็นรถขายกาแฟโบราณ นี่นะครับคือก็บอกว่าเนี่ยทะเบียนอยุธยานะพลิกตะแคงอยู่ในสภาพข้าวของบนรถทั้งขวดน้ำน้ำอัดลมเครื่องมือชงกาแฟถังแก๊สตกกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น คนขับเนี่ยมาทราบชื่อตอนหลังว่านายปัญญาวิทย์อายุ 35 ปีได้รับบาดเจ็บที่ขาขวามีรอยถลอกขนาดใหญ่หน่วยกู้ภัยก็บอกมาเดี๋ยวปฐมพยาบาลก่อนว่าอย่างนั้นเจ้าตัวยังงงๆอยู่นะเนี่ยมีอาการเมาๆอยู่ว่าอย่างนั้นพูดจาวกไปวนมาแต่ว่าจับใจความได้อยู่ว่าขี่ออกจากบ้านที่บางปะอินอยุธยาเนี่ยนะครับนะฮะมีความรู้สึกผิดหวังจนใจสลาย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ผิดหวังที่ว่านี้มาจากอะไร นะครับไม่ยอมบอกว่าเรื่องอะไรก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายมารู้อีกทีก็ตอนที่รถตกถนนที่จังหวัดชัยนาทโอ้โหเนี่ยข้ามจังหวัดเลยนะ นี่นะครับทีนี้เจ้าตัวก็จำไม่ได้ว่าที่ไปถึงชัยนาทเนี่ยไปได้ยังไง ระยะทางมากกว่า130กิโลนะสาเหตุที่จำอะไรไม่ได้เลยนะครับน่าจะมาจากที่ผมนี่เมากัญชาว่าอย่างนั้น <laughs> นี่เมากัญชาเพราะว่ารถที่ขี่มาเนี่ยนะระหว่างทางก็แวะปูดมาเรื่อยแวะเป่ามาเรื่อยคือสูบกัญชามาเรื่อยตลอดเส้นทางเลยมารู้อีกทีก็นอนแอ่งแมงอยู่ที่ข้างถนนแล้วอ้าวฟังเสียงเขาหน่อยนะครับคุณปัญญาวิทย์ฮะ
อืม
แล้วกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
ฮะกลับบ้าน
กลับบ้านบ้านอยู่ที่ไหนครับ
อยุธยาครับ
อยุธยา แล้วรถเราเองป่ะครับเนี่ย
ฮะ
รถเราเองเปล่า
รถผมเองครับ
รถตัวเอง ขับมาจากไหนนะจะไปอยุธยา
น้องพี่ยังหาโทรศัพท์หนูไม่เจอเลยลูก
ผม ผม ผมสูบกัญชา
ฮะ
สูบกัญชาด้วยครับ
สูบกัญชามา
ครับ
แล้วกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
ฮะกลับบ้าน
กลับบ้านบ้านอยู่ที่ไหน
ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะถามเนี่ยกว่าจะตอบได้ก็ต้องใช้เวลาในการคิดก่อน
มีความตาหวานนะพี่ไปเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ทีนี้นะฮะในรถซาเล้งอ่ะคุณผู้ชมฮะคุณหยกคุณบรรจงฮะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะไปเจออุปกรณ์เสพกัญชาบ้องสูบกัญชาแบบแก้วนี่ก็เจอกัญชาอบแห้งที่อยู่ในถุงซิปอีกประมาณสักกิโลหนึ่ง นี่ก็เจอ ก็แสดงว่าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาก็สูบไปจอดเนี่ยก็อัดเข้าไปเนี่ยฮะมีบ้องอยู่ฮะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ตัวว่าเนี่ยไปตกข้างทางตอนไหนเนี่ยดูที่สภาพ
อ๋อ เป็นเสรีชนเหรอ
ก็ไม่
ใช้ชีวิตแบบอิสระในชีวิต
ดีนะที่ไม่มีรถไปเหยียบหรือเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกว่านี้
ครับ
ก็นอนเปลรถคือเปล นี่ถุงกัญชาอบแห้งเห็นไหม
โอ้โฮ อะ
นี่เยอะนะแบบเนี้ย นี่เยอะนะ
โอ้
นี่สูบจนกระทั่งไม่รู้ตัวว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
ก็นำส่งโรงพยาบาลรักษากันต่อไปนะครับ
ค่ะ